ในที่สุดก็เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจดีย์ในรูปทรงคลาสสิกที่เป็นกลิ่นอายดั้งเดิมตั้งแต่ที่เรามองเห็นแล้วจะเปรียบเสมือนในยุคสมัยของพระเจ้าอโศกที่ท่านได้ทรงสร้างพระสถูปนะคะหรือว่าเจดีย์ในรูปทรงแบบรูปลักษณ์แบบโดมนะคะหรือว่าเป็นตัวโอคว่ำนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือนะคะก็คือสารจีสถูปสารจีแต่ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะก็คือเป็นเจดีย์รูปทรงโอนะคะหรือว่าทรงโดมที่ได้รับความนิยมมากในประเทศศรีลังกานะคะศรีลังกาจะมองเป็นรูปทรงฟองสบู่นะคะซึ่งที่เราเห็นในรูปลักษณ์นี้เนี่ยค่ะก็จะมีความคล้ายกับเจดีย์ของสุวรรณมาลิกะนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะของประเทศศรีลังกามากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาลอง เปิดรีวิวไปพร้อมกันสำหรับ เจดีย์ในรูปทรงนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะงดงามมากๆนะคะก็สำหรับรูปทรงนี้ความสูงนะคะอยู่ที่14 นิ้วนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะกลิ่นอายของทางศรีลังกาเลยก็คือเขาก็จะเป็นงานที่นะคะ นิยมในเรื่องของการประดิษฐ์ตกแต่งประดับให้เกิดความงดงามนะคะนี่เลยงดงามมากเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะก็เป็นการเจรไนเหลี่ยมด้วยควอชนะคะก็ให้เกิดเปล่งประกายสวยงามนะคะเป็นอัญมณีที่อยู่บนยอดฉัตรนะคะ นี่นะคะ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ด้วย body ทั้งหมดเลยนะคะเป็นงานทองเหลืองขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองจากช่างลังกานะคะที่ผลิต งานทางด้าน เจดีย์โดยตรงเลยนะคะอันนี้เขาก็จะมีความชำนาญเรื่องนี้มากๆนะคะ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนอื่นมาเปิดที่ฝาครอบก่อนนี่เลยแถนแท่นสวยงามมากนะคะนี่ก็เป็นงานปักเลื่อมทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ โอ้โหสวยงามจริงๆนะคะ กลิ่นอายนี้รูปทรงโดมนี้นะคะเราเพิ่ง นำเข้ามานะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็น new item นะคะสำหรับรอบนี้ก็นี่เป็นชิ้นแรกนะคะที่ทางเราให้ทางช่างนะคะได้ส่งมาให้เราได้ชื่นชมกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ ข้างในภายในเป็นอย่างไรนะคะโอ้โห งดงามมากนะคะ นี่ก็คือเป็นภาชนะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะรองรับด้วยฐานบัวภาชนะบัวนะคะ สวยงามระยิบระยับมากเลยนะคะ เป็นพระอบน้อยๆสามารถนำพระบรมสารีริกธาตุนะคะพระธาตุนำมาบรรจุได้เลยนะคะ นี่เลยนี่ก็เป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะคะ งดงามมากเลยค่ะ นี่สวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะคะที่นำมารีวิวให้หลายท่านได้ลองชื่นชมดูนะคะ นอกจากที่เป็นทรงระฆังคว่ำนะคะ แล้วยังมีอีกรูปทรงนี้ก็คือทรงโดมหรือว่าฟองสบู่นะคะ ท่านที่นะคะชื่นชอบและสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวทักมาได้นะคะสำหรับ อันนี้เป็นองค์ต้นแบบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทยอยให้ช่างส่งมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้หลายท่านไม่ต้องรอคอยนานนะคะ ก็มีกลิ่นอายนะคะในการประดับตกแต่งของทางศรีลังกานะคะ ก็เป็นงานประดับตกแต่งนะคะที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะสำหรับ ท่านที่สนใจเดี๋ยวก็ทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ